สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 22 กันยายน คุณได้ 8 เหรียญกลับหัว ส่วนเขาได้ราชินีถือเหรียญกลับหัวเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้คุณต้องระวังเรื่องของความมั่นคงทางการงานนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินด้วย อย่าเพิ่งลงทุนอะไรที่ต้องใช้เงินเยอะนะคะ แล้วก็การใช้จ่ายอะไรก็ต้องระมัดระวังแล้วก็รอบคอบด้วย อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะ เรื่องความรักนะคะ มองว่าอาจจะไม่มีเวลาให้กับคนรักเท่าไหร่เนื่องจากมีปัญหาส่วนตัว แฟนคุณได้ราชินีถือเหรียญกลับหัวไพ่ไม่ดีเหมือนกัน ระวังปัญหาเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินนะคะ แล้วก็เรื่องความรักน่าจะไม่มีเวลาให้กันเช่นเดียวกันนะ มีไพ่ Let Your Friend Help You แล้วก็ Yes นะคะ อย่างไรก็ตามสำหรับใครที่งานเยอะงานยุ่งเนี่ย ขอตัวช่วยได้นะคะจักรวาลส่งผู้ช่วยมาให้ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักที่คุยกันแล้วก็เคลียร์กันไม่ได้เนี่ย อาจจะต้องอาศัยคนกลางที่เขามาช่วยเจรจาให้นะ จะทำให้ปรับความเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะคะไพ่ yes ก็หมายถึงการสมหวังในความรักนะ คนโสดสนิทพักเรื่องความรักไว้ก่อนนะคะ พลังงานยังไม่ดีนะ